อ่ะ ชื่อเรื่องต่อไปนะครับ ชื่อเรื่องหมึกดำกลิ่นเลือด
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ คุณจุนโฮนะฮะก็เป็นทางเกาหลีวันนี้
อืม
ธีมเกาหลีเหมือนเดิม คุณจุนโฮเนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนเกาหลี ก็จะเป็นเกี่ยวกับเขียนในเว็บตูนอัพรายสัปดาห์เป็นหลักอาจจะ แนวที่เขาเขียนแนวจะเป็นแนวแบบ มันจะแบบเขาเรียกว่าแนวอะไรวะเหมือนแนวฆาตกรรมอ่ะ
เป็นสยองขวัญไหมอ่ะ
อ่าแนวคามแนวคาม
แนวดู dark dark หน่อย
อ่า
เออเออ
สืบสวนสอบสวนคาม
ทีเนี้ย คล้ายๆหมึกช็อตกลิ่นดาวปะครับ
มึงก็ไม่ต้องไปอ่านไอ้เหี้ย ก็อะไร
เอ้ยโอ้ นั้นเหม่งก็พิมพ์มากูต้องอ่านดิ
มันขัดมูดไอ้สัส
เออ
ลูกค้ารายใหญ่เลยนะเว้ยขัดไปก็ไม่ได้อย่างงี้
โอ้
ลูกค้ารายใหญ่
ขัดก็ไม่ได้
กำลัง กำลังจะหายหิวเลยหิวเหมือนเดิม
ซอส
เอออ่ะอ่ะ
เอาต่อต่อต่อ เขาก็เป็นคนที่เขียนอัพรายการ์ตูนก็เป็นรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยในการที่เขาเขียนเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นแบบ ตอนหนึ่งก็เป็นเรื่องนึงคือจบในตอน ไม่ได้มีแบบเป็นตอนต่อหรืออะไรเงี้ย ทีเนี้ยเขาบอกว่า เขาเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานคนเดียวเขียนคนเดียว วาดเองทำเองหมด เขาก็อยู่ในห้องที่เป็นห้องเช่าเล็กๆไม่ได้แบบมีห้องใหญ่มีสตูดิโออะไรแบบว่ามีคนช่วยหรืออะไรพวกเนี้ยก็เป็นห้องธรรมดาที่มีโต๊ะเครื่องเขียน แล้วก็สมุดสเก็ตภาพเก่าๆ ทีเนี้ยเขาก็มีอยู่วันหนึ่ง คุณจุนโฮเนี่ยก็เลย ระหว่างที่ไปซื้อของก็ไปซื้อดินสอซื้อปากกาซื้อสีอะไรเพื่อที่จะ มาวาดรูปสเก็ตของเขาทีเนี้ยเขาไปเจอสมุดสเก็ตเล่มหนึ่ง เขาเห็นเขาแล้วเขารู้สึกชอบแต่เนี้ยมันเป็นในตลาดมือสอง แต่เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมสมุดสเก็ตที่แบบว่า ยังดูไม่เก่า มาอยู่ตรงนี้แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็เลยซื้อไป ทีนี้ก็มา ประเดิมเลยสมุดสเก็ตเล่มใหม่ เล่าก็จะเล่าเรื่องใหม่ทีนี้เขาก็พยายามคิดว่าเอ๊ะ รอบนี้เขาจะวาดตอนเกี่ยวกับอะไรอยู่ดีๆอ่ะเรื่องมันเด้งเข้ามาในหัว คือตอนนี้จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับว่าเป็นสาวนักศึกษาคนหนึ่งที่ ถูกฆาตกรรมในห้องเช่า เขาคิดหัวเรื่องได้แล้วเขาก็แล้วเขาก็เขียนเขียนไปเขียนไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าในตอนที่เขียนเนี่ยอยู่ดีๆเขารู้สึก แปลกกว่าทุกๆครั้งในตอนที่เขียนเนี่ย หมึกเนี่ยปกติแล้วอ่ะกลิ่นอ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นหมึกสีปกติอยู่แล้วแต่มีครั้งนี้ที่เขารู้สึกว่าพอเขาได้กลิ่นทำไมมัน กลิ่นมันเหมือนเลือดจัง แต่หมึกเนี่ยก็ยังออกเป็นสีดำปกตินะ แต่กลิ่นน่ะ มันเหมือนกลิ่นเลือด เขาเลยอ่ะไม่เป็นไร ก็วาดไป คิดมากไปก็ไม่มีอะไร ทีเนี้ยเขาก็อ่ะวาดเสร็จนู่นนี่นั่น วันรุ่งขึ้น ก็ได้อัพตอนใหม่เข้าในเว็บตูนของเขา พออัพไปเสร็จปั๊บก็เรียบร้อยงานเสร็จแล้ว เอาไปหาอะไรกินดีกว่า ก็หาไปหาอะไรกินนู่นนี่นั่นกลับมาอยู่ดีๆเขาก็เปิดข่าวดู ทีเนี้ยข่าวเนี่ยรายงานว่าอยู่ดีๆ มีนักศึกษาสาวคนนึงเนี่ยถูกฆาตกรรมในห้องเช่า ซึ่งพอเขานั่งฟังข่าวเนี้ยไปเรื่อยๆปรากฏว่า เนื้อเรื่องหรือทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับการ์ตูนที่เขาวาดมากเลย เขาก็เอะใจอยู่แต่ก็เอ้ยมันคงจะ ตรงเฉยๆมั้งคงไม่มีอะไร ก็เลยอ่ะโอเค ปล่อยผ่านไป ครั้งต่อมาเขาก็อ่ะโอเคมันเริ่มเขียนเรื่องใหม่ ก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่หลายๆครั้งเลย พอ เขียนเสร็จในคืนนึงอัพในวันรุ่งขึ้นเขาก็จะได้ข่าว มาเลยว่า มีข่าวฆาตกรรมมีข่าวคนเสียชีวิตนู่นนี่นั่นตามบทละครที่เขาได้เขียนเอาไว้ในเว็บตูน ซึ่งเขาก็แบบแปลกใจมากว่าแบบเอ้ยมันเป็นที่อะไร มันจะเป๊ะกันขนาดนี้เลยเหรอ แต่เขาก็ยังไม่หยุดนะเขายังทำต่อเหมือนเดิม ทีเนี้ยเขาบอกว่า ในตอนที่เขาเขียนในทุกๆครั้งเนี่ย ทุกๆคืนเนี่ย เขาจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่มุมห้องของเขา แล้วในทุกๆรอบที่เขาเขียนเนี่ยเขารู้สึกได้ว่าเหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะ ขยับเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ จากมุมห้องก็ค่อยๆขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามา แต่ที่เขารู้สึกเนี่ยคือเขาหันไปแล้วเขาไม่เห็นนะ แต่เขาแค่สัมผัสได้ว่ามันใกล้ขึ้นมาจริงๆ เขาบอกว่าในตอนที่เขารู้สึกว่ามีผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังเขาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาจะได้ยินเสียงทุกๆครั้งที่มันเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง เสียงเนี้ยมันจะลอยเข้ามาเรื่อยๆ เสียงเนี้ยพูดว่าวาดเลยวาดต่อไป วาดต่อไปเรื่อยๆนะ เขาก็ เหมือนโดนสะกดจิตเขาก็เลือกที่จะวาดอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนของเขาเนี่ยได้มาเยี่ยม ที่ห้องเขาก็โอเคก็เปิดห้องมาเพื่อนเข้ามาเห็นเพื่อนเข้ามาดูสภาพห้อง ก็นั่งคุยกันอยู่สักพักเพื่อนก็เลยว่าเอ้ยขอดูงานต่อไปหน่อยดิ อยากรู้แล้วเอ้ยเดี๋ยว เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร แต่ทีเนี้ยพอเพื่อนเดินไปดูเนี่ยเขาตกใจเลย เพราะว่าเรื่องที่กำลังเขียนอยู่ตอนเนี้ย แม่งเป็นเรื่องตัวเขาเองนี่หว่า ก็เลยหันไปหาคุณจุนโฮเนี่ยว่าเฮ้ย ทำไมมึงวาดกูอย่างงี้วะ โอ้แล้ววาดกูตอนกูเสียชีวิตด้วย เป็นลางปะเนี่ย เขาก็พูดแซวกันสักพัก แต่เอาจริงๆแล้วเพื่อนเขาไม่โอเคเลยเขาเลยแบบเอ้ยกู ไม่เอาดีกว่ากูไปละเพื่อนก็ไป เขาก็เลยตัดสินใจอ่ะถ้างั้นเพื่อนกูไปละ กูมานั่งวาดต่อดีกว่า ก็เป็นอย่างทุกครั้ง พอเขาวาดเสร็จอัปโหลดเสร็จวันต่อมาก็เป็นวันที่เพื่อนเขาเสียชีวิต
อืม
ทีเนี้ยคุณจุนโฮเขาเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ไหวแล้วมันถึงขั้นที่แบบเพื่อนเขาเสียชีวิตจริงๆแล้วอ่ะมันต้องเกี่ยวกับ สมุดเล่มนี้หรือเปล่า เขาเลยเลือกที่จะเอาสมุดเล่มนี้ไปเผาทิ้ง เขาอ่ะเตรียม จัดเตรียมทุกอย่าง โยนสมุดไปจะเผา ปรากฏว่าพอโยนสมุดเข้ากองไฟไปเนี่ย สมุดแม่งไม่ไหม้ ทั้งที่กองไฟแม่งร้อนเลยนะร้อนเลยถ่านแม่งไหม้เลยแต่สมุดแม่งอยู่เหมือนเดิม
อืม
ทีเนี้ยเขาก็ทำตัวไม่ถูกแล้วว่าเฮ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วอยู่ดีๆไฟก็ดับ แล้วสมุดอ่ะแม่งก็อยู่เหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วแม่งเปิด สิ่งที่เห็นก็คือหนังสือแม่งเปิดเอง แล้วมันเปิดอยู่หน้าหนึ่งเว้ยในหน้านั้นน่ะ
เหี้ย
แม่งเป็นตัวเขาที่เสียชีวิต
อืม
ทีเนี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ถูกแล้ว ก็เลยหนี ทิ้งสมุดไว้ตรงนั้นเลย หนีกลับเข้าห้อง และสุดท้ายอ่ะก็คือตอนจบของเรื่องนี้ก็คือเขาเสียชีวิตจริงๆ แล้วสมุดเล่มนี้ก็หายไปไม่รู้หายไปไหนด้วย
อืม
ก็จะจบประมาณนี้ครับ
ฟิล ฟิลแบบ Death Note อยู่นะ